โครงการนี้เป็นโครงการความร่วมมือกับ SCG และบัดดี้ที่จะเข้ามาร่วมดำเนินการในการที่จะพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา โดยเฉพาะในสาขาช่างก่อสร้าง เพื่อให้มี skill เพื่อให้มีทักษะที่เกี่ยวข้องกับการประกอบอาชีพในในกลุ่มของช่างก่อสร้างอย่างแท้จริงนะครับ ทั้งในส่วนของที่เป็นเรื่องของการก่อสร้างเองก็ดี ทั้งเรื่องของสุขภัณฑ์กรอบของแนวทางนี้ก็คือเราต้องการที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยได้มีสมรรถนะตรงตามความต้องการของสถานประกอบการดังนั้น เราจึงมีความจำเป็นที่จะต้อง ดำเนินการจัดการเรียนการสอนเนี่ยร่วมกับสถานประกอบการ ตั้งแต่กระบวนการในการพัฒนาหลักสูตร พัฒนาครู แล้วก็กระบวนการในเรื่องของการจัดการศึกษาควบคู่กันไป
สำหรับโครงการนี้ใน part ของ SCG เองเนี่ยนะครับเราก็เป็นคนที่ร่วมพัฒนาหลักสูตรนะครับทางด้านวัสดุก่อสร้างนะครับช่างก่อสร้างนะครับโดยที่เป็นช่างด้านสุขภัณฑ์นะครับก็จะเป็นหลักสูตรที่ SCG ช่วยกันสร้างทีมงานแล้วก็ให้นักศึกษาเนี่ยนะครับเข้ามาร่วมปฏิบัติงานจริงด้วยนะครับ
ก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เรียนเกี่ยวกับหลักสูตรอาชีวะมานะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นช่างต่างๆนะครับสำหรับในส่วนของตัวโครงการ Living Solution นะครับ Expert ก็คือผู้เชี่ยวชาญทางด้านที่อยู่อาศัยภายในบ้านนะครับ คือ มันอาจจะเหมือนอาการเรียนสายอาชีวะทั่วไปนะครับ แต่เพิ่มมาก็คือการบริหารจัดการนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับน้องๆผู้ที่สนใจนะครับ ไม่ต้องลังเลนะครับเข้ามานะครับเรียนในส่วนของโครงการนะครับ Living Solution นะครับกันเยอะๆนะครับ
S C G Passion for Better.